บีบีไลฟ์ฟุตบอลครับแหมพูดเยอะเพจโพดไว้ทักทายจังหวะนี้เหมือนกันครับนี่ช่วงต้นเกมอาจจะตึงยักตึงตังกันซะหน่อยแล้วเป็นคู่แรกครับบอลถึงกลางสนามแปะมาทางซ้ายยาวเกินไปมากเอาใหญ่ได้ดีไอโบไอโบลุยมาสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้ ไม่ส่งแล้วก็ไม่ยิงครับไอ้สั้นเผือกครับนี่มาจากชลบุรีนะนะ เป็นนักวิ่งซ้ายนะฮะโยกขวาไม่ได้บอลแถวสองมาบอยช้าอาจกระโดดสวนโดนสวนแล้วไกจี้ไปเอาเลือกที่จะไปมุมแคบมาให้เพื่อนยิงตรงนี้ยังไม่มา อ่านเลยวะ ขึ้นครับหลังว่าชัดชัยชัดชัยมาเองอาโดนเตะอะไรแล้วพาการนานแล้วจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาแล้วปั่นลูกนี้โค้งแต่ไม่พอนี่ คิวดีว่าดี ขวาขึ้นมาทางขวาครับปาดเข้ามาข้างในอาตั้งป้อมใส่เท้าตองนี่พิสิทธิ์ชัยเล่นสั้นกับชนวีชนวีโยกเข้าขวาเอาละครับแล้วแปรยังไม่ยิงไพ่ลูกนี้เอามันเหมือนกันด้วยเหมือนกันชัดชัยมองยังไม่ยิงมาที่ชนวีมองข้างในดึงจังหวะรอรอดึงดึงรองัดมาลูกนี้แล้วก็โดนแยกเอาสวนกลับอีกแล้วดูว่าผิวเนื้อจะเนียนขนาดไหนไอ้โบจี้ไอ้โบเสาสองก็เรียบร้อย คุณวีโดนแย่หลุดมาเอาแล้วขึ้นมา ขึ้นมาสามสองเอาแล้วบุกมาข้างบนแถวสองเปิดมาได้ไหมเรียบร้อย ไอ้โบ ปาดมาแชมป์เฮ้ยสามศูนย์เฮ้ย ไอ้ชิบหาย เอาเว้ยมาไอ้โบหนีมาแล้วหนึ่งจี้ขึ้นมาเองเจ้าโบชัยรัตน์โยกขวาโบชัยรัตน์เพื่อนยืนดูอยู่ดึงหลังแล้วก็ปั่นลูกนี้ตบไว้ก่อนครับโอ้โห มึงจะเปลี่ยนชุดลงมาล่ะ ขอบคุณบอลไว้สี่ศูนย์ไอ้ชิบหาย โอ้ มาอยู่ตรงไหนเนี่ยสองประตูคนเดียวครับหมายเลขสิบเจ้าเบียร์ อุ้ยรู้แน่จริงเลย วัชรินทร์ฉลับออกไปครับหรือไม่ นี่ครับไม่มีตัวช่วยกันเลยครับก็อยู่คนเดียวเหงาหงอยครับแล้ว นี่ครับจุดโทวิด เอกสิทธิ์สายดีทอล เฮ้ยเซฟเฮ้ยโอ้โหไม่มาไม่มาไม่มาเว้ย ยังสี่ศูนย์ยิงจ่อที่สองก็เข้ามือครับ ชนะชัยอ่ะแล้วครับ ชนะได้แล้วเรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า มงคลการค้าก็จะยื้อได้หรือไม่ฮะ นี่ครับรอดักจังหวะโต้กลับอย่างเดียวขึ้นมาแล้วครับสามสี่คนออกมาทางซ้ายกับบอลมงคลเอียงเอียงแล้วโยกขวาขวาแล้วหักข้อเรียบร้อยอ่านให้ฟัง ชนวีซ้ายยังไม่ยิงโอ้โหวัชรินทร์ กินแดงขึ้นมา ชนวี ชนวีโดนบีบสองมาทางขวาสิทธิพงศ์ยิงเสาแรกโอ้โหแคบก็ดูบรรยากาศรอบสนามนะเห็นแล้วมีความสุขนะเอาหลุดมาอีกแล้วเอียงขวายังไม่ยิงเข้าซ้ายไม่ปั่นขึ้นกับเพื่อนโอ้โหไม่ยิงเองนะใจกว้างเหลือเกิน ชนะชัยยัดมันตัวไหนก็สุธิพงษ์เจ้ากอบดีไปทางซ้ายแล้วก็ยิงประตูตัวเองเสียแล้วชนะชัยย้อนมาเอียงแล้วไม่ถึงไม่ถึง ลูกโทษอีกแล้วครับโอ้ยเหลืองนี่รถสองเหลืองเลยนะ <laughs> มาดูครับเปลี่ยนคนยิงมันเจ้ากอบ เรียบร้อยครับโอ้โห สองประตูต่อห้าครับไล่ ชนะชัยที่หนึ่งอ่ะโดนฉกโดนฉกมาแล้วมาแล้วแก้วตาแก้วตายิงแปะแล้วก็แฮตแฮตแฮตทริกเรียบร้อย น้องเชียร์ใครเชียร์ใครน้องสองคนน้องเชียร์ใคร เชียร์โบเปล่า เชียร์สีฟ้าเหรอ หรือเชียร์อ่าหน่วยก้านดีหน่วยก้านดีพี่พิสิทธิ์เสื้อแดงนี่ผู้รักษาประตูของขวัญวรินทร์ใส่ขวาเรียบร้อยอ่าเราไว้ไล่มาแล้วเป็นสามประตูต่อหกครับนี่ครึ่งหลังเปิดมาห้าทีแรกเอาสโลว์เฮ้ยเอาเล่นครับ เออลงชื่อพี่โฟปืนก็ได้เมียแกไม่รู้หรอกไอ้โบครับเจอพิสิทธิ์โอ้โห ไม่เลยน้องกลับคืนน้องกลับคืนอีกสองคนแล้วกลับคืนเลยโดนอีกแล้วในห้องน้ำ เรียบร้อยเอาไว้ชนวีชนวีมาแล้วชนวีมาแล้วไล่มาสี่ประตูต่อเจ็ดครับดีใจดี ออกมาใหม่กันนะชนวีเอียงแล้วจิ้มเร็วโอ้โหเปิดให้สุทธิพงษ์พุ่งโมงไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ยินแล้วชนวีชนวีชนวีฮะแล้วก็เรียบร้อยมาแล้วมาแล้วห้าเจ็ดห้าเจ็ดนี่นี่นี่ วัชรินทร์วันนี้ยังไม่ได้ใส่ไกลวัชรินทร์แปะมาทางซ้ายอนุชาเอียงขวาอนุชายัดตัวในชนวีวัชรินทร์โอ้โห เอาไม่เข้าบ่เจ้าเบียร์ลั่นแล้ววัชรินทร์วัชรินทร์วัชรินทร์ยังไงก็ยังไม่ให้อีกเรียกสามทีแล้ว สวนมาอะไรครับลากมาขึ้นบนมาสามหนึ่งให้ใครไหลขวาชัยรัตน์แปะออกมาดีดไว้อุ้ยมุนินครับโอ้โห โอเคครับ
โอ้สุดยอดอะ
มาครับบอลสองเก็บได้เอกสิทธิ์ยังไม่ยิงเอกสิทธิ์ไปเองแล้วเลือกใครเฉาะมาคนเฮ้ยเกี่ยวลงแล้วเกี่ยวแล้วยังไม่ยิงดึงดึงครึ่งโยกดึงครึ่งโยกแล้วก็ซัดเสาแรกโอ้โหแคบอีกแล้วครับต่อไปดึงจังหวะรอครับ บี พี อาร์ เอส ไหลไปทางขวา โอภาสให้มาที่ชัยรัตน์ดีเข้ามาข้างในเอียงแล้วแล้วก็เรียบร้อย
คนนั้นเชียร์สีฟ้านะจ๊ะ
พี่สิทธิ์ดูแลด้วยดูแลด้วย น้องน้องสองนิ้วหน่อย
น้องๆขอสองนิ้วถ่ายกล้องกล้องซูมไปแล้วครับสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยนี
เออสู้สู้หน่อยสู้หน่อยเออเออ่แกงปักใต้ เออเออ
มาดูจังหวะนี้ครับบัตชัยโรโบชัยรัตน์ไปไหนวะ
ครับเอาเยี่ยเพลงดับ
หมุนบายบายตะกล้องอีก
โอ้พอแล้วกลับเถอะ เออเมียกูเปิดดูไลฟ์ได้มั้งเอ้าเฮ้ยยังอยู่เฮ้ยหนูหนูกลับมาคืนกลับมาคืนไล่มาแล้วหกแปดหกแปด
เพลงคู่แรกมันทุกที
เอาละครับได้แล้วเอาเอาเว้ยเจ็ดลูกไหมเจ็ดไหมเจ็ดยับเกือบไปมึง ทรี ตั้มแทงบอลโอ้โหน้ำหนักบอลใช้ได้โยกซ้ายโยกขวาครับจะยิงเสาแรกไม่ได้ ฮะ
อ่าดูจังหวะนี้ก่อนโมซาร่ามาแล้วโอ้โห
ตลาดวิรวัฒน์
ไม่ถงกรอบครับ
เอกสิทธิ์ดึงเอกสิทธิ์เอียงเอียงแล้วไหลมาที่ชนวี ชนวีไปเอียงซ้ายมุมแคบแค่แล้วปาดมาคนเดียวแล้วสุริพงษ์เรียบร้อยยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกแล้วก็ไล่มาเป็นเจ็ดประตูต่อแปดมาแล้วอายจะผูกกล้วยไทยยัดข้างในสุธิพงษ์สกิดนิดเดียวอรุณแล้วหลุนแล้วตีเสมอได้ไหมใส่ซ้ายยังไม่ต้องโก เอกสิทธิ์เราที่รักกาญจนาเปิดเข้ามาวัชรินทร์มองได้แล้วมองได้แล้วยังไม่ได้ครับโอ้โห ผู้รักษาประตูครับ
เอกชัยครับโอ้โห
เสาสองโอ้
ไอ้ที่
ย สิวกูสิวแตก
เอา
เสียบอลตรงกลางแล้ว
เอาผ่อนไปเองอ่ะเอายังไงโอ้โอภาสวันนี้ทำงานหนักมากเอเจ
ใช่ฮะ
แดนกลางวันนี้ครับโอภาสทำงานหนักมากครับ
เนี่ยคนนี้เขาโอภาสเตะทัดบอลเคลียร์ทีให้แม่นด้วย
นี่คนนี้ครับคนนี้นะครับดูอาดีด้วย
มาแล้วโบดูยังไงโบไปคนเดียวแล้วใส่ลูกนี้
ไม่ได้
จานยกห้าแล้วยกห้าแล้วจานเสาสองไม่มา
ไม่ได้โอ้โหต้องสมาธิเนี่ย
ใช่
ดูครับ ยังไงนั่นแหละครับมัว ชนวี เป็นสูตรครับบอลไปที่ภูกล้วยไทยยังไงโอ้โหเสียจังหวะไปเอง แล้วก็ อ้าว โอ้เจ้าเบียร์ไปทุกที่เลยเว้ยแล้วยังไงครับจังหวะนี้ โอภาสอีกแล้ว
เอาสั้นโดนแล้วครับมาครับใจ
โอ้ ฟัง
ไหลเรียบโอ้โหอย่างนี้เรียบร้อย
ฟัง เรียบร้อ ยโอ้โหพรมงคลการค้า
ทำได้
ไอ้ยันไม่อยู่ไม่ดีเลย
เออ
สุริยันดูอยู่หรือเปล่าถ้าสุริยันเฮ้ยโอ้
เฮ้ยมามาเว้ยเจ็ดอะไรวะแปดเก้า
ยเอาเอา เท่าไหร่ แปดเก้าแปดเก้าเอาไว้เอาไว้เฮ้ยเฮ้ยเหลือเชื่อไว้
แปดเก้าแปดเก้า เอ อ อุสานโต๊ดไอ้เหี้ยยิงลอดสอนขา
ยังไม่เอาแล้วครับโอ้ยังไง นี่ฮะโอ้โหทางนี้ก็ทวง เอาแล้วครับ ครับ นี่ยังไง
เอาแล้วเพียบเลยครับสีขาวสีขาวได้แล้วยังช้าโอ้โหโดนแย่ไปแล้วมาดูชนะชัยกันครับ
ยังไง ยังไง โอ้ ย แล้วก็โอ้โห
หมดเวลา
พอปรากฏการค้าครับเหลือเชื่อ
เอาไปดูน้องก่อนไปดูน้องหน่อยดูไอ้บอยหน่อยไปดูไอ้บอยหน่อย
อู้เหลือเชื่อที่สุด
อู้ยสามแต้มต้องชมเลย
ต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดของลีกซีซั่นนี้เลยครับตั้งแต่นัดแรกจนถึงตอนนี้อะ
แปดประตูต่อเก้าประตูต่อแปดครับ
ใช่ครับโอ้โหมันมากมันมากขอบคุณด้วยกัน
เอกชัยครับวันนี้อุเซฟอุตลุดแล้วก็